ในฐานะที่พี่เป็นผู้ชายอ่ะน้องพิ้งค์พลอยก่อนเลย ตอบคำถามกัน
ถ้าโชคดี หล่นทับแล้วคุณได้เงินหกล้านบาทจะไปทำอะไร แบ่งเงินเก็บแล้วก็เอาไปสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ซื้อแมวมาเลี้ยงเยอะๆ
คุณร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วร้องเพราะอะไร
และร้องเพลงอะไร
ก็น่าจะเมื่อสามปีที่แล้วครับ ลูกสาว คนโตน้องนูบี้เสียชีวิตครับ
บอกชื่อเพื่อนสนิทที่สุดในช่อง เจ็ดHD มาสามคน
เอาที่เขาสนิทกับหนูด้วยนะ ไม่ใช่หนูสนิทกับเขาอย่างเดียว
มีเจนนี่ค่ะ เจนนี่ชยิสลา น้องวินนี่ค่ะ แล้วก็นิต้าค่ะ
ให้บอกชื่อนักแสดงหญิงหรือนักแสดงชายที่คุยไลน์ล่าสุดคุยเรื่องอะไรกันก็จริงเหรอ
แบมแบมจริงๆด้วย
ให้ดูด้วยด้วยปะคุณแบมคุณแบมล่าสุดคือคุณแบมคุณแบมถามว่าจะเอาสตาร์บัคไหมให้ดูไวๆให้ดูไวๆ
ไม่ได้คุยกับนักแสดงคุยกับแม่นักแสดง บูมอยู่ไหนแล้วลูก แม่ถึงแล้วนะลูก แม่น้อง